เดี๋ยวนึง
เจิดหน้ากู
มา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 
ล่วง ยังไม่ล่วง
เอา
มา
ล่วง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเอาเล่นอย่างเงี้ยให้โอกาสได้ไหมเอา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 
มามา มา มามาเฮ้ยเหลือเหลือบุรกูคนนึงเหลือบุรกูหน้ากู
เอ้ยสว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 ย
เอาเอา
เอ้ยแดง
บุรกู
เอา
แล้วเจิดแดง
หน้ากูบุร
ได
แล้วแดงแล้ว
กูหน้ากู
้
มามามา
แม่งเกียน
มามา
มามา
มาดิ
ได้ได้ได้
มามา
มา
ได้ได้เล่น
มา
ได้เล่น เมื่อผมพาลุงไลไปสองสองกับแก๊งไอเจ็ดเกมซิ่งโคตรฮาไปดู
มา
มา
ไม่มีสักการในหมู่โจรด้วย
มา
มา
ได้
ได้มาเลยมาเลย
มา มา
เรียกเข้ามาเรียกเข้ามา
มาดิครับมา
ศึกใหญ่อาร์ ยู โอ เค เมือง Laos
มา
อ่า
กับเหล่าหมวกกันน็อก
อ่า
ฮะ มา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 
มามามา
สตรอเบอรี่กับอะไรวะ
อะไรอะไรอะไรมามามาอ่าคนนี้ชี้
ลิ้นจี่ใช่ไหม นี่ แอปเปิลเขียวใช่ไหม
อ่ะมามาเดี๋ยวรู้จักเดี๋ยวรู้จักเดี๋ยวรู้จักไม่ต้องถามหาเดี๋ยวรู้จัก
มามามา
มาโลแปดเดี๋ยวกูยิงไปโลร้อยยี่อ่ะ
มาเลย อ่า
มา ลุงไรเดี๋ยวกูยิงให้ไหลเลย
โอ้ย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 
ล้มหนึ่งโลแปดล้ม
ลุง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 
เหลือลุงว่ะให้จอนเล่นหนึ่งหนึ่งก็ได้มั้งลุงไม่อยากรังแกคนแก่ว่ะ
เออจะชิวว่าเจิดมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่อยากรังแกเฮ้ย
นี่ไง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 
เฮ้ยจอนโดนได้ไงอ่ะ
ไอเจิดไหวไหมผมผมตายดูไอเจิดไหมผมตายดูไอเจิดครับ
กูเองกูเองกูเองเนี่ยมามาลุงมาลุง
ไออะโวคาโต้เอ้ย อะโวคาเต้ย
โอ้เจ็บคออะ
หืม ไอสตรอเบอรี่มาดิ
เฮ้ย
<laughs>
โลแปดมึงพาใครมา
บอกแล้ว ลุงลุงอ่ะไม่มีหมูนะครับถึงจะมีพุงแต่ก็ยิ่งโหดนะ
ไหน ไหนขอฟังเสียงลุงไรหน่อยได้ป่ะ
อ่า
อ่า
ฮัลโหลลุงไรเมื่อกี้คุณลุงลุงลุงเอาสุดจังอ่ะ
<coughs> ไม่เมื่อเมื่อกี้กดผิดนะขนาดแค่กดผิด
เฮ้ยเฮ้ย
นี่
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยจอน
เฮ้ย
เอาเรื่อง
เฮ้ย
เฮ้ยไอเจิด
เฮ้ยเฮ้ย
ลุงก็ไม่ค่อยออกตัวแรงเท่าไหร่นะลุง
แย่
ไอ้นี่วินเริ่มมาวาจาเริ่มมีนะเนี่ยเฮ้ยจอนว่าไง
หมด
แย่แล้วเจิดแย่แล้ว
เรียบร้อยเลย
เชี่ยกดผิดอย่างขนาดนี้จอยคิดว่าไง
ไหวเว้ยเจิดมา มามา มา กวาเองลุงไรอ่ะมา
มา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 
ลุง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 
มา
มาลุงลุงมาลุงมาลุงมา
มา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 
มาลุงมาลุงมาลุงมา
มาไหนแล้วเจิดไปไหนแล้วเจิดมา เฮ้ย
ลุงไรเดินเดินแรงไปเปล่าหงายนะ
มาดิ มาดิ
เดินแรงหงายนะผมบอกก่อน
โคตรจะบุลเลเตอร์ไป เอ้า
มาดิ
อุ้ย โอ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
ไม่ได้แล้วเจิด
โอ้ย
แย่แล้วเจิด
ยิงหมู
แย่แล้ว
ยิงหมูสองตัวนี่ดีจังเลย
อุ้ย
โอ้ย
ได้ไอ้ตะเกียบกูเอาแน
เฮ้ย
่
มาว่ะมาว่ะ
คนดูดูมันพูดดิ
มา
ดูมันพูดดิ
มา
ไอ้สตรอเบอรี่เอ้ย
ได้ เฮ้ยเฮ้ยจอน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 
มา มา มาประตูไซมา
ไอ้แอปเปิลเขียวเอ้ยมา
เอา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 
มาเจิดมามาไม่ไหวแล้วมามา
เอา ไม่ไหวแล้วแม่งเรียกพวกเราสตรอเบอรี่จอนคิดว่าไงวะ
มา
ไม่ไหวแล้วเจิดไม่ไหวแล้วเจิด
เมืองโคคาเตอร์เอ้ยมา
มา
มามาเจิดเจิดไปเรียกมึงโคกาเต้ยเว้ยเจิดมามา
เอาเอามามาโอ้มาขยันพูดด้วยมาขยันพูดด้วย
มันพูดไม่หยุดเลยเว้ย
คือวินแม่งนำแม่งขยันพูดจัดอะ
มาเดี๋ยวมา
โอ้พี่อยู่น้องเล่นเลย นายพี่มีนายพี่มี
อุ้ย
มาดิจ้า
เฮีย ลุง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 เอาหน่อยลุงลุงไปหลังแล้วไปหลังแล้วลุง
มาเดี๋ยวลุงกูเอาเอง ลุงไหวเปล่าลุง ลุงไหวเปล่าเฮ้ย
สวยเจิดมาดิ
โอ้ลุงบอกว่าลุงไปทำกับข้าวกินดีกว่าเล่นอย่างเงี้ย
ได้
นี
<laughs> ลุงไป่ต้มจืดหลังบ้านดีกว่า
มาดิดีกว่า
โอ้ ลุงเล่นอย่างงี้ไม่ไหวหรอก
อย่างนี้อีกเยอะอยู่
นี่ไงนี่ไง
ได้ได้
โอ้ ลุงกระดูกเป็นคนละเบอร์
อืมมันคนละไซส์
นี่ไง มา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 
Let's go Let's go
มามา
มามา
แบบว่าไงแบบว่าไงแบบว่าไง
โรแบร์ตมีคำพูดเปล่าโรแบร์ต
ชิวชิวครับชิวครับ ไม่ได้ตื่นเต้นครับนี่ไง
มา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 
มาคนดู
มา
ลุงอยู่ไหนอะลุงอยู่ไหนอะ
ลุงตัวกูโอ้โหไม่
นี่ไงนี่ไงโดนไปดิโดนไปดิ
First blood.
มาดิไอ้เต้ย
เอาดิ
มาดิ
โอ้ยเชี่ยลุงมา
อุ้ย
ลุงมาลุงมา
มาดิไอ้เต้ย
อุ้ย
มาดิ
ตึงมือว่ะตึงมือว่ะ
อุ้ยเชี่ย
ควรจะประตูชัย
ไอ้เหี้ยอายุเคเมืองเรา
กลับไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วกลับไปกินก๋วยเตี๋ยวนะครับนี่อะไรอย่างเงี้ย
เชี่ยอายุเคเมืองเราแม่งตึงจัดเลยว่ะ
เออ
มาจัดว่ะ
กลับไปขายอะโวคาโดต่อนะไม่ต้องมา
เชี่ย
เฮ้ย
ยิงหรอก Free Fire อ่ะนี่
เฮ้ย
อุ้ย
เจิดเราโดนประตูชัยมาแล้วว่ะ
คิดว่าไงวะ
เจิดเราโดนว่ะอย่างเงี้ย
เชื่อโดนสายไฮไลท์เมืองลาวกดเหรอเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
มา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 
แย่ละ
คนดู
มา
แย่ละ
แย่แล้ว
มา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 เอามา
เชื่อโดนสายไฮไลท์ประตูไซจดวะ
ใครมาแล้วช่วยลดเวลาหน่อยนะครับ
เฮ้ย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 
ช่วยลดเวลาหน่อยช่วยลดเวลาหน่อยช่วยลดเวลา
มามา มา
มามา
มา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 
มามามา เฮ้ยไอ้วาว ทำไม่ได้แม่งเลย
ดาวหนึ่ง
โอ้โหไอ้จอนมึงไหวปะวะน้อง
First blood.
โอ้โห
นี่ไงนี่ไง
โอ้ยเจิดมึงไหวปะเนี่ย
โอ้ ไม่กูยิงเยอะกว่ามึงอีกนะ
ลุงไรไม่หมูลุงไรไม่หมูแค่นั้นแหละ
กูยิงเยอะกว่ามึงอีกนะ
เฮ้ย เหี้ยโหดว่ะ
คนดูครับ คือแม่ง คือมันเอาสุดหรือเปล่าวะ
เออ
มามามา
มันมีสกอร์แล้ววาจาเริ่มมาสกอร์เริ่มมาวาจาเริ่มมี
จอนว่าแม่งของจริงว่ะไอ้เหี้ยมัน
มามา
ดูทำไมโลแปดมันเอาจังวะมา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 
มาเอาจริงแล้วประเจิดมากว่าจริงแล้วนะ
มามา กูเหมือนกัน
มา
ว่าหลงอ่ะ
จะยิงให้นารูโตะให้กลายเป็นนารูเตอร์อ่ะ
มามามาแล้วมันขยันพูดด้วยแม่งขยันพูดด้วย อ่ะมามามาโลแปดมา
มา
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 มาโคตรจะบูลเต้ยมา
มา
สตรอเบอรี่
ขอขอยิงแม่งส่งกลับเวียงจันทร์หน่อยวะมามามา
มามามา มึงแม่งไปประตูไซด์เลยเลยวะ
<laughs>
มา
มากูโคมให้จอกูโคมให้เลยเลย
โอเคเจิดบูลเต้ย
กูโคมให้กูโคมให้เลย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 
เจิดมา
โคมให้กูโคมให้เลยเลย
ลุงไรระวังหลังลุงไร
แดงแล้วเจิด
สวยน้อง
ลุงไรระวังหลังลุง
<laughs> เฮ้ยลุงไรแบบว่าลุงไรแบบเปล่า ลุงไรแบบเปล่าลุงไรแบบเปล่า ลุงไรแบบเปล่าลุงไรแบบเปล่า กูตำแหน่งโคบด้วย
แดงเจิดโอ้โหไม่
ล้ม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 ลุงไรล้มไรล้ม
สวย
เหลือโลร้อยยี่เหลือโลร้อยยี่ เหลือโลร้อยยี่
First blood.
เปิดบอลดิโล เหรอนี่ไงนี่ไง
เจิดอยู่นี่อยู่นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้เจิด
อยู่นู่นอยู่นู่น
มามามา มาดิมา
คือโลมปิดไอ้บอลอะจอยคิดว่าอะไรวะ จอหน้ากูหน้ากู ไม่เอาว่ะไม่มีอาการว่ะ
มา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 
เดี๋ยวเจิดมา เอาดีโลเจิด
มามามาโลมาโลมาโลมา โลมาโลมาโลมา
เด็กมันนั่งข้ามไปอยู่
โลมา
มามามา
กูโดนอีกแล้ว
พี่เจิด
มา
จอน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 มันเอามันเอาวันออนวัน
วันวันวันเจิดวันวันวันไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
เอากูเกือบตายเลยมา
มา
จอน
เจิด
มามา
โคตรจะบุรกูมา
มามา
มาโ
มา
บอกเลยนะ
คตรจะสตรอเบอรี่อ่ะมา
เฮ้ยจอนเสียได้เหรอเฮ้ยปีมาจอนปีมาจอน
มามา
Double kill.
มา นี่เหรอครับ หึ ทำไมเงียบแล้วเหรอครับ ไม่พังเหรอ เฮ้อฮะ มันก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่านี่เหรอครับฮะสปอเตอร์ฮะสตรอเบอรี่หึอะโวคาโดหึสมนอ
เฮ้ย
มาเลยมาเลย มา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  เงียบทำไม
ขอพูดไว้คำหนึ่งนะ สกอร์ทอนมันน่ากลัว
เออเออ
ไม่ซื้อมาตั้งแพงอะเปิดน้อย
มามา
อืม
เฮ้ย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 
มามาประตูใส่มามา
เฮ้ย
แต่ว่ามันอาจจะไม่มีทอนก็ได้นะน้อง
เฮ้ย
อืม
เฮ้ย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 รุ่นใหญ่พูดมาจอน
มา มา
พวกพวกพี่จ่ายสดอะดิไม่ค่อยทอนเท่าไหร่อะ
รุ่นใหญ่พูดมา เฮ้ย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 
มาโคตรจะบุรกูมา
มามา
ขอโคอยู่โคอยู่เรื่อยๆโคอยู่โคอยู่ เล่นไปน้องพี่โคไม่อยู่น้องเล่นเลย อุ้ย
นี่ไง
เฮียไม่รู้แบบมันไงโอ้โหกูไม่น่าได้โค้ชว่ะจอนสู้ๆนะน้อง จอน
First blood.
มา
จอนเหรอโค้ชจอน อุ้ย
อุ้ยเฮีย
สวย จอน
มาเดี๋ยวมา
ยื้อให้ไทยหน่อยนะ
มาเดี๋ยวมามาช็อตนี้จะเป็นช็อต
มามา
โอ้ยลงแบบมันจังวะคนดูลงแบบแม่งยิงไปยิงเจ็ด
มา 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 ไหวเปล่า <laughs>
เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้ใช่นะเมื่อกี้จอนบอกว่าช็อตนี้เป็นช็อตไฮไลท์แต่เป็นไฮไลท์ของโนแปดนี
พวก่เองอ่ะ
โอ้
โอ้โ
ย
ขายสตรอเบอรี่ขายอะโวคาโดแต่แต่ทอนใช่ปะแต่พี่ยังไม่ทอนนะเว้ย
หอะไรวะ อะไรวะเจิดเฮ้ย แย่ แย่แล้ว แย่แล้วเพราะอะไรที่หรอ
หรือว่าจะกลับมาโดดน้ำที่บุรคูลก็ได้นะใส่
ไอ้เจิดอยากไปประตูไฟ
มาจอนกูเอาจริงนะ
มาเริ่มหนึ่งสองสาม
ขอเงียบแป๊บนึงเริ่มมาเขาดูผมขอเล่นตึงนะเริ่ม
มา
หลังนี้คือการเอาจริง
อุ้ย ลุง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  ไปหลังแล้วลุง
First blood.
งานงอกแล้วลุง สวย เฮ้ยทำไมเขาตึงจังวะทำไมเงียบจังวะ เฮ้ยจอนพรุ่งนี้ไปขายอะโวคาโดเปล่า
เออฮะ
เฮ้ยพี่เจิด พี่เจิดจะไปขับรถกับพี่ดอนเหรอ
เออ
เมื่อวานอ่ะ
เออ
เหมือนเห็นน่ะพี่ อ่ะพี่เจิด
เออ เออ
ได้ยินว่าเจิดกับจอนจะไป
Double kill.
อุ้ยอุ้ยมาแล้วช็อตไฮไลท์ช็อตไฮไลท์ช็อตไฮไลท์เจอ ไฮแชมป์
โลแปด
แค่ตอนเช้าไม่น่ากลัวเจ็บว่าไงเจ็บว่าไง
คือพี่จะบอกให้นะ
อ่า
พี่รู้นะว่าโลแปดรับตังค์สดอะ
อ่า
แต่ว่าพี่ชอบแบบให้ติปอะน้อง แล้วก็ไม่ต้องทอนพวกพี่ อืม อืม แค่แหละเข้าใจป่ะน้องถึงน้องจะสแกนจ่ายแล้วไม่รับตังค์ทอนอะแต่พวกพี่ชอบให้ติปว่ะ
อ่า ว่ากันไปฮะว่ากันไปฮะ
มา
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 มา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 
มา คนดูเคยเห็นสกอร์มันพลิกป่ะเดี๋ยววันนี้ผมจะทำให้ดู ผมกลับมาละ
พอบอกเลยความผมโคตรหน่วงอ่ะอัดคลิปไปด้วย
กู stream สองช่องทางอ่ะคุณห่วงของมึงอีก
โอ้โหเจอความโคตรโศกาโก
เฮ้ยคอมเครื่องนี้มันไม่แรงเนาะ
ผมบอกเลยนะผมผมต้องอัพละ
แบบครบอยู่อ่ะ
อุ้ย ลุงไรลุงไรผมพลาดว่ะลุงไรผมพลาดว่ะ
พี่ไรเหรอ
First blood.
ลุงไหว
อะไรนะของพี่จอนจะว่าเป็นช็อตอะไร
ลุงไหวลุง เขาไม่เท่าไหร่หรอกสองคนนี้น่ะ ขนาดมันออกไอวอลยังออกยากเลย
ล่วง
Double kill.
ช็อต ไฮไลท์
เฮ้ย สายไฮไลท์เมือง Laos อ่ะ มันแบบขอแรงกว่านี้ได้ปะ ปิดสกอร์ให้ขาดหน่อยได้ปะฮัลโหลโรแบร์ต ขอปิดสกอร์ให้ขาดได้ปะน้อง
มียากกว่านี้ปะ
เอออยากโดนสักเจ็ดหนึ่งว่ะ
อืม
อยากโดนสักเจ็ดหนึ่งว่ะ
ได้
เฮ้ยโรแบร์ตโหลเฮ้ยสายหลวมหมอสายไม่หลวมหมอไอ้จอนสายไม่โรแบร์ตหลวมหมอ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไม่ไม่ดับขยับแจ็คหน่อยนะ
ไหวเป้าไหวเป้าโรแบร์ตไหวเป้าสกอร์มันใจใจเสียนะเนี่ยโดนตามใจเสียนะกูบอกเลย
อืมขยับแจ็คหน่อยเลี้ยวขยับแจ็คหน่อยเลี้ยว
อ่ะมา
มา มามามา
อุ้ยลุงมาไวจังวะ
ล่วง
First blood.
เอาแล้วไงลุงเอาแล้วไง
ห้าหกอุ้ยคนดูทำไมมันตามไวจังเลยอ่ะ
ทำไมเทอร์โบมันทอนโหดเลยเนี่ย
ได้
หกหนึ่งมาห้าหกแล้วเหรอครับเนี่ย
อุ้ยครับเนี่ย
อุ้ยโลแปดอุ้ย again please
อืม
อ้าม
อืม
อ้าม
ฮัลโหล
อ้าม
เงียบเลยเนาะ
เฮ้ยฮัลโหลโลแปดเหรอเอ้ยสัญญาณไม่ถึงเหรอ
เออสกอร์ไม่มาวาจาไม่มี
ไหวอ่ะป้าไหวอ่ะป้า
มาดิมาเด้ เฮ้ยโรแบร์ตอยู่นี่
อุ้ย
โลแปดอ่ะ
ลุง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 
เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก
First blood.
งานงอกแล้วลุงงานงอกแล้ว ผมซวยแล้วลุง
ฮัลโหลลุงลุงลุงอย่าปั๊มยานานไอ้ลุง ลุงอย่าปั๊มยานานไอ้ลุง
มาดี พวกผมอะ ตัวทอนเทอร์โบอะไรสักปะ
เฮ้บ เฮ้บ ThaiLand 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 ThaiLand
เจ็บปะ
ThaiLand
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 First blood.
ThaiLand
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 ThaiLand ไทยกั้วหลอง ไทยกั้วหลอง
ThaiLand ThaiLand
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 ThaiLand โอ้โหบาเดบาเดใครอ่ะใครอ่ะใครอ่ะ
เฮ้ย โล สบายดีบอ